เอาบักขี้ดื้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
พูดนะ คือเนาะ บักขี้ดื้อเนาะ เฮ็ดหยังกินนี่
ซอยจุ
ซอยจุ ห่วย กินเป็นอยู่บ่ บักขี้ดื้อ
เป็นตั๊ว
ห่วย มาซ่างว่าแท้ ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตกินเด้อครับ ว่าซั่น
ขออนุญาตกินเด้อครับ
ผมเป็นเด็กน้อย ผมก็อยากกินคือกัน ว่าซั่น
ผมก็อยากกินคือกันแหละ
เอ้า เก้าอี้ตาได้นี่
แล้วมาอยู่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กินจุตับกัน ตามอัตภาพครับ มีหยังก็กินกัน แบ่งปันกันกิน แต่อย่าแบ่งปันกินกันมันบ่ดี
ตรงกล้องเลย
มาครับผม พ่อแม่พี่น้องกินนำกัน นี่ก็คุ้มโพด โอ้ จนเขียงย่านเนาะ เขียงจนกิ่งหนี
วันนี้ออโต้ไม่มาด้วย ทำไมตาเชียน วันนี้ออโต้ไม่มาด้วย
ไม่มาไม่เป็นไร
ออโต้ไม่กิน ออโต้กินไม่เป็น
ออโต้ยังไม่ตื่นเลย
ตื่นแล้ว
เร็ว
อยู่
ไปเรียกดิ ตากินอะไร หลานก็อยากให้กินเนาะ หลานก็อยากกินกับตาเนาะ โอ้ย บ่ให้กินก็มันสิบาป ลูกหลาน
คนเสือพร้อม
แต่ยกเว้นแอลกอฮอล์บ่ให้กิน เอ้า บ่ทันอนุญาตให้กินนี่คือกินไวไวแท้เจ้า แม่คือสิหิวข้าวมาแฮงเนาะเจ้าเนาะ
เขาบ่เห็น
โอ้ อันอิหยังนี่
จัดการมัน
โอ้ย บ่ได้ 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 เฮ็ดแบบนี้บ่ได้
อาเซียน อาเซียน
บักขี้ดื้อกินเป็นไหม บักขี้ดื้อ
กินไม่เป็น
เอาไปเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ขี้ดื้อกินไม่เป็นเหรอ
ไม่
ไม่กินก็ไม่ต้องกินลูก
ยังไม่สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับยัง มานี่ดิ มาฝั่งนี้ มาอยู่ข้างๆ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อออโต้ครับ
เออ
ผมชื่อบิ๊กไบค์
แต่กินไม่เป็น กินกับตาเป็นไหมเนี่ย
นะครับ
มันไม่เหมาะสมนะตาว่า อยู่ห่างๆ ไม่ต้องเข้ากล้องหรอก นั่งลง เออ มันไม่เหมาะสมกับเด็กกิน อันนี้ของผู้ใหญ่ลูก
มันอยู่ห่าง สามคำมันก็เศร้าแล้ว จ้ากินผักมันเลย กินข้าวลูก
อร่อยโต้
จิ้ม
ลองชิมก่อน
มันกล้ากินเนาะ มันเคยกินเนาะ
เอาไข่ เอาข้าวไก่ย่างมากินเด้อ
ได้แล้ว
ไอ้จิ๋วน่ะมันเป็นยังไงบ้างจิ๋วอ่ะ
ไอ้จิ๋วไม่เข้ากรง
มันจะเข้าได้ไง เดือยมันหักนะ
แล้วลูกเจี๊ยบสอง มันมีสองตัว ไอ้ดำ ไอ้ดำกับไอ้ดำ
มันไปเตะซุ่มนะ เตะซุ่มกับตัวเมียน่ะนะ
ตรงไหนมันหัก
เดือยมันหัก
มันคืออีหยัง เขาส่งมาเป็นลัง
ไอ้ตรงขามันเหรอ
ฮะ
ตรงขามันเหรอ
เออ ขามัน
มันไม่ค่อยอยากเข้ากรง เพราะว่ามันกลัวโดนไอ้แดงเตะ ก็มันอยู่แต่ข้างนอก
อืม
ข้าวเหนียวจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะ อร่อย
เดี๋ยวจะ เอาไปกินดูดิ
นี่ครับผมเป็น พรานຈົ່าเป็นครับผม
ก่อนลานก่อนกูไป
สวัสดีครับ พรานຈົ່าเป็น Channel
Channel เราของมึง
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับผม ฮักกันเหมือนกัน ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า มื้อนี้กินจุครับมื้อนี้
นั่นเลยก็มากินนะพี่
เอากระติบไง
มันกินโชว์พี่น้องก่อน